เห็นแต่ว่ากันย่อยหน้าท่านมึงมาตัวคือบอกย่อยหน้าท่านเด้อว่าไป
ก็สวัสดี
หากบ่ได้สลางบ้านมันบอกเลขมือเลขออกเห็นบ่แม่นมื้อนั้น
เออมือเด็กออกซ้ำแล้ว
อ่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แฟนเพจแฟนช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังพารวย
จังว่าหน้าเงินพ่อแม่นี้ นี่ก็บอกเจ็ดเก้าอีกซ้ำห้องอยู่นั่นน่ะงานทั้งยืนเบิ่งอยู่หดน้ำอยู่องค์แดงเดี๋ยวมันสงสารกูมาห้องบอกอีกว่าคือเจ็ดเก้าคือโตเก้าคืออยู่
ครับ
หมู่บ้านมันก็มาห้องงานนี่เนี่ยอย่ามาห้องเด้อบอกเลขว่าชัดนั่นผมนอนอยู่หัน
ค่ะ
มามาหลอกอ้าอ้าอ้าดึกบิดเลยพุ่น
เออมันห้องกล้าๆอยู่
เออวันที่แรกมันบอกอยู่ตัวเดียวดิมันห้องหาหมูบ่
หลวงตาริมบึงพี่น้องงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของหลวงตาเข้า เห็นว่าตีให้เนาะเจ็ดหลวงตากตีคือกันตีถือเข้าพี่น้อง
ตีตือ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
อ้าวเนาะตัวแรกก็หลวงตางวดวางหันเฮาเว้ากัน
สิบเก้าเจ้าก็ว่าเจ็ดศูนย์นี่หยังแน่หนี
ฮะเอาเจ๊ตังว่าสิบเก้ากับเจ็ดหนึ่งเก้ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้
ปจีหูจักปานนั้นตั้งในวันบ่ต้องกลับก็ยังมาอยู่เนี่ยดึงแม่นสิบเก้าบักอันนั้นมายังมาคือกันเนี่ยบัดนี้
ผู้ใด
มื้อเลขออก
ผู้ใดค่ะ
ตุมมาขายของ
โอ้สุมาขายของไว้จะไดค่ะ
มันก็ถามตรงไหนเอาสิบเก้าตัวเดียวบ่ต้องเอาตัวอื่นว่าคนอุบล
อ๋อ
มันก็โทษจังมันสิถือบ่ถือมันก็ดึงสิบเก้านะมันก็จังมันสิกลับบ่กลับเนี่ย
เออหนึ่งสิบเก้า
มันต้องกลับนะคะหลวงตายังสิ
ครับ
จักเดี๋ยว
ถึกเนาะ
เอออาจ
นี่
บ่ต้องกลับก็บอกมันเนี่ยมันก็
งวดที่ผ่านมาหลวงตาเป็นให้เป็นความฝันนะหลวงตาเนาะ
อืม
ความฝัน
ครับ
อันนี้บ่ฝันเนี่ยมึงบ่ฝันมึงก็บ่จะนั่นก็
เออ
ค่ะ
ได้บอกมันฝันเป็นตัวเลขเด้เห็นตัวเลขเพิ่นแดงก็เห็นตัวเลขคิ้วรถเนี่ยพอเท่ากับเต้านำตัว
ความฝัน ค่ะ
ครับ
เพิ่นเอาน้ำมงวนนี่ค่ะลุงแดง
เอานำ
อืม
โอ้เพิ่นถือตัวสนะ
บ่ถือแล้วก็บ่กลับคือเก่า
มันคือว่าครับคือกันนี่แล้ว
คือว่าแนวนั้นค่ะหลวงตา
ตับแตกอีกแล
ไปบิน้
ว
บินบานแม่ออกก็ถามสิบเก้าว่าบ่ต้องกลับเลยว่า
ครับ ครับ ครับ
อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง
เขาเจ้าก็ซื้อสิบเก้า
งวดที่ผ่านมานะคะ
มันออก
ดูชัดๆนะคะ ตัวเลขของหลวงตา
ตับแตกอีกแล้วหลวงตา
มัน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 เป็นยังกันได้บอกกันมาบ่กลับ
เบิ่งหลวงตาบอก
กราบนมัสการค่ะหลวงตา
เก้า เจ็ดหนึ่งเก้าเห็นบอกตัดเด่นในบนในล่างในเด้อัน
เออ เออ
มันแม้กันผู้
สองตัว
ตัดตัดเป็นมันก็ได้
สันตัดเนาะจูจับ
ครับ
อยู่
หยังเนาะว่ามันสิตัวเนี่ยมัน
งวดที่ผ่านมาเขาบนเขาล่างเลยพี่น้องนะคะ ถ้าใครได้ดูมีคนบอกให้มาตามอยู่
ตามก็บ่ทันได้ฝัน
ฮะ
ค่ะก็พูดถึงว่างวดที่ผ่านมาบางท่านก็อาจจะได้ดูบางท่านก็อาจจะไม่ได้ดูอ่ะใครได้ดูคอมเมนต์มาหน่อยนะเพราะว่าตัวเลขของหลวงตานี่เอ่อหลวงตาก็ให้หนึ่งเก้ากลับน้ำแอดมินเขียนว่าให้กลับน้ำนะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออเจ้าเจ้าก็เขียนอยู่
แมนค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าเก้ามันตัวเดียวกันก็เป็นหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็เจ็ดอ๋อแล้วก็ไอ้ถ้าจับคู่นี่เนาะมันมันก็สิเข่าเนาะพี่น้อง
เออนั่นน่ะ
เจ็ดหนึ่งเก้าเนาะสามตัวให้มาเนาะค่ะเนาะถ้าแม่นว่าจับนี่มันจะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
โอ้ย
เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยว่ามาตามหลวงตาแม่เพิ่นฝันละไป
บ่ฝันบ่ฝัน
ว่าว่าในฝัน
ฝันดีนั่นดอกเอ้บ่นั่นได้กันอ้าวกันฝันเป็นตัวเลขสิคืออยู่
หลวงตามันจะได้ฝันเนาะ
ค่ะ
แต่เก่ามันจะฝันต่องวดมันไม่ว่าได้ฝันเนาะ
ก็บ่ บ่ฝันก็ได้ว่าเอาบ่ฝันก็บ่ฝันใกล้มือจังสิฝันคืออยู่แต่บ้านก็ถามอยู่ได้แล้วบ่ยังก็ได้บอก
อืม เขาเบิ่งคลิปบ่หลวงตา
เอานกก็ต้องบอกคือหลวงตา
บ่ มาอยู่นี่เขาเจ้าก็ถามก็บอกเขาเจ้าคือกัน
นกเว้าอยู่แต่ว่ามันหัก ตัวเก่าเนาะ
เขาก็เบิ่งคลิปเขาก็ฮู้จักเบิดแล้วนี่
นกมันเว้าตัว
เออ
บ้านเฮา
ใดมันบอกตัวใดก่อค่ะ
เจ็ดเก้า
มันก็เจ็ดเก้า
นกอีหยังครับ
กา
กาเฮานี่กาบินไปมาจังว่าอย่าขามันเด้อกาสองตัวนี่ว่า
กาดำเฮานี่ ขาวนี่ มันบินสองตัวอยู่นี่ล่ะเออ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เออ
งวดนั้นงวดงวดนี้คือกันมื้อวานนี่หดน้ำอยู่หั่นอ่ามันก็ง้ออยู่หั่นง้อทิศตะวันตก
ค่ะ
กันเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอยู่ก็เลยไปบอกผู้ที่สามผู้ที่สามกาบอกนี่เจ็ดเก้าเออคือสิตกเก้าเสีย
บึ๊บบึ๊บ
<laughs> ก็แล้วแต่มันเว้าจังซั่นก็เลยบอก
งวดที่แล้วนี่กาบอกนั่นบ่
บอก
กาบอกตัวเจ็ดเก้า
มือที่ออกซ้ำเด้นี่
งวดนี้ก็เจ็ดเก้าอีกมันก็ตัวเดียวแท้คือเดียว
อ๋องวดที่แล้วกาบอกเจ็ดเก้า
มือ มือที่เลขที่ออกซ้ำมามือมือน่ะ
บัดนี้งวดนี้กากากะบอกอีกแล้ว
เออมื้อวานมันบอก
บอกอีเลยอืมบอกว่านนี่
ห้องอยู่หั่นน่ะมันบ่ห้องกากามีแต่เจ็ดเก้าเนี่ยมันสงสารกูหดดอกไม้บ่ก็คืออยู่ว่าก็มีหดดอกไม้อยู่หม้อง
ว่า
ค่ะ
หดน้ำหดหยังเนี่ยมันก็ง้ออยู่นั่นน่ะหม้องงาทิศตะวันตกก็ยืน
ที่นี่มื้อนี้บ่เห็นมื้อนี้
ค่ะ
ยืนเบิ่งมันอยู
มื้อ่นี้บ่เห็นสองตัวมาเลยมื้อกา
เจ็ดเก้าปฏิค่ะ
เจ็ดเก้าห้วยมันตรงกับอาจารย์น็อตบ่ห้วย
อาจารย์น็อต
ตกไก่อยู่เนี่ยยืนบอกมันไอ้สามอยู่บ่มีหรอกเจ็ดเก้าสิแต่ว่าอยู่กันช่วงนั้น
ค่ะ อืมค่ะหลวงตา
ก็เท่านั้นมีแต่กาบอกกาห้องไอ้น่ะมันห้องเจ็ดเก้าน่ะ
กาบอกตัวเก่าตัวนี้
เออนั่นน่ะตัวเก่าก็ได้บอกพี่สามพี่สามเลขกาห้องไอ้เจ็ดเก้า
เมื่อกี้มันออกเก้าเจ็ดเนาะมันอาจจะเป็นเจ็ดเก้าก็เป็นได้เนาะ
ก็ได้บอกว่าโมนี่แล้วของบ่มีหักนะฮะมันออกกลับไปอีกเลยก็ได้บอก
แต่ว่ามีหลายคนในว่าอันเลขมันจะออกตัวเก่าไหมหลวงตา
นี่เนี่ยมันก็
เขาบอกว่าหลวงตาคิดว่าจะได้งวดนี่
แต่ว่าตัวเก่าตรงมานำตามฝัน
หลวงตาก็คิดว่าคือกัน
เออเออเออ
ถ้าแม่นว่าตัวเก่าถ้าแม่นว่ายืนนี่ยืนตัวใดหลวงตา
ยืนเก่าว่ะ
อ๋อหลวงตายืนเก้านะคะ
เพราะว่าฝันเห็นผู้เฒ่าก็จะว่า
ฝันตอนได้แล้วบัดนี้
ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้มีสุขผู้สุขจะว่าซุ่มผู้มีหมอกผู้หยังบัดซุ่มตายแล้ว
ฝันฝันอยู่
ฝันนะหา
ฝันเห็นผู้เฒ่า
หาบ่ได้ตีว่าเอาเลขหรอกแต่ว่าฝัน
ฝันแต่ว่าบ่ได้ตีเอาเลขก็เลยว่าบ่ได้ฝันนี่แม่นบ่นี่
อืม
เออก็บ่ได้เอาว่าเลขล่ะเป็นตัวเลขจังสิว่าจังสิชัวร์นะ
อ๋อ บ่ได้
ฝันมาจะได้หลวงตา เราก็ฝันให้ฟังไง
เพิ่นบ่ชัวร์เพิ่นเลยบ่อยากว่าฝันแต่ว่าหากได้ฝันอยู่ฝันเห็นผู้เฒ่าซื่อๆว่าซั่น
อืม ผู้เฒ่าซุ่มตายซุ่มไม่หมอกหมอกพี่น้องบ้านเฮานี่
ค่ะ
หมอกตายไปแล้วกับ เขาสอนมาราธอน หมอสอนมันนาท่านผู้ตายหมู่เพิ่น
ตายมันศูนย์บ่ตายมันเป็นศูนย์บ่
ค่ะ
มาเลยถามมา มาถ่าผู้ยิสุขคนผู้ยิสุขเพิ่นยังอยู่ในความฝัน
อืม
ค่ะ
ตาผู้ยิสุขเพิ่นมาเอิ้นผู้ยิสุขไป
ค่ะ
ผู้ยิสุขก็ ขี่จักรยานไปย่านมันก็แปดสิบกว่านี่มันก็คือพวกโซ่บ่หยัง
เรื่อย
ซุ่มตายก็มาถ่าผู้ยิสุขก็สอนให้ซุ่มผู้ยิ
เออ
สำฟังอยู่
ค่ะ
เออหรือจังซั่นบ่
จังว่าดีนะห่วยผู้ยิสุขคือบ่
เราหรือเราปลูกเฮียนใหม่มัน
อื
มันห่วยบ่
ม
เออ
หน้าตาผู้สุขหักบ่เห็นผู้ยิผู้สุขเขาในในความฝันนี่นี่
ค่ะ
เราบ่ได้ออกมา
ได้ถามมื้อเศร้าเราบ่ก็ได้ถามในความฝันนี่
ค่ะ
ยังบ่เศร้าผู้หญิหมอก
อืม
ที่เพิ่นหมอสอนปัจจุบันเศร้าเราแล้ว
ฝันเห็นผู้ที่ตายไปแล้วจักคน
สอง
สองคน
หมอก
หมอกผู้หนึ่ง
หมอกกัน
แล้วก็
สอนเสี่ยวเพิ่นบรรณท่านหมอสอนเป่า
แค่น
แขน หักแขนพี่
ค่ะ
พอบักฐาน
ค่ะ
เสี่ยวกัน
ผู้เสียไปแล้วนี่คือสองคน
สองผู้บ่เสียแม่นผู้มีสุข
อันนี้ก็ฝันเห็นบ่
เออมาหยังล่ะมาถ่าผู้มีสุขในความฝัน
เสียสองแต่ว่ามีชีวิตหนึ่งบ่
มีสิมีผู้มีสุขขี่จักรยานไปมานี่นะ
นี่ล่ะเรามาอยู่หรอก
ค่ะอ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ห้วยว่ะ
ว่าให้ตายหรอกผู้นี้
จังมาห้วย หากบ่เห็นผู้มีสุขผู้มีสุขเขาเขาทั้งนั้นอยู่เขาไปนั่งถ่ามาหยังในความฝัน
ค่ะ
ตาผู้มีสุขมันเอิ้นผู้มีสุข
คุณยายสุขว่าจะได้บ่
บ่บ่ ฝันบ่ทันได้เห็นเขาในความฝัน
อ๋อบ่เห็นในความฝัน
ก็เลยถามว่าเศร้าเราบ่ในความฝัน
อืม
ผู้เพิ่นบอกว่าท่านได้เศร้า
ค่ะ
พี่หมอสอนมันกินเหล้าว่าเขาเศร้าแล้วนะ
อ๋อ
กินเหล้าคือกันแต่ว่าถามเพิ่นว่าเศร้าแล้ว ว่าเศร้าเหล้าพี่เพิ่นบอกว่าท่านเศร้าเหล้า
อ๋อ
ยังกินคือเก่าอยู่เป็นผีใครในความฝัน
ผียังคือเก่าผีไปกิน
ผีสองคนนี่เศร้าเหล่าผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งบ่ได้เศร้าแต่ตาสุกนี่เด้
เออเออ เออ ตาสุกเจ้าก็ขี่จักรยานผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
ว่ามาตาผู้ยิสุขเอิ้นผู้ยิสุข
ค่ะ อืม
อาหมู่คนจะไปกินเอาตัวนี้
คือว่าห่วยผู้ยิสุขคือบ่ตายในความฝันนี่
มาถามผู้ใหญ่สุก
เออฮะ
อ้าว ผู้ใหญ่สุกเป็นปัญหาเด้อคลิปอะฟันนี่พี่น้อง
อืม
หลวงตา
เจ้าก็ขี่จักรยานบ่เห็นป่วยเด้ล่ะ
นั่นแหละคืออันที่หลวงตาฝันนี่คือผีนี่มีสองตน
อืม
เนาะตนหนึ่งเศร้าเหล่าตนหนึ่งบ่เศร้าเหล่าตนหนึ่งสิไปส่วนพ่อใหญ่สุกนี่ อัน
ทั้งสองนั่นล่ะ
สิมาส่วนสิมาส่วนพ่อใหญ่สุก
อืม
บัดนี้คือปัญหาสิเป็นคล้ายๆกับว่าพ่อใหญ่สุกนี่ เป็นปริศนาว่าพ่อใหญ่สุกอายุเท่าไหร่ได้เจ้ตังว่า
แปดสิบกว่าพุ่นเนี่ย
บ่
แปดสิบห้า
แน่แปดสิบห้า แปดสิบห้าบ่หลวงตา
เดี๋ยวที่มาโตจี้จี้ย่านไปเจ้านั่นมากเลย
แล้วขี่มาอยู่
อืม
นี่ว่าห่วยคือสิ
นี่ลง
ผีสองตนอันนี้มาหาพ่อใหญ่สุกเนาะเรื่องของเรื่อง
ลงลง นี่
เออ
มาเลยยามมาเลย
แต่ว่าหลวงตานี่คือบ่ได้ตีเป็นเลข
ไปยังบ่กัดดอก อ่า
บ่ได้ตีเป็นเลขเนาะพูด
เอลง
ค่ะ
แต่ว่าก็คาดว่า
บายมันโลดบายบายมันเนี่ยบายมันเนี่ยเออ
ผู้เฒ่าเก่าต้องเก่าก็คืออยู่
ฝันเห็นผู้เฒ่า
บายมันเป็นยังเออ
เออกันซุ่ม
คือว่าต้องมีเก้า
เออผู้เฒ่าต้องมีของบ่กัดดอกแก้วมันบ่มีมาวัด
เออเกี่ยวไม่มาวัด
กัดบ่เข้าหรอกคน
เอาพี่น้องนะคะก็เป็นเอ่อความฝันของหลวงตาแต่ว่าหลวงตานั้นยังบ่แน่ชัดเพิ่นก็เลยบ่อยาก
คน ผู้ถือ เออให้มันชั่วก่อนฝันเป็นตัวเลขจังสิบอกออก
ตีเป็นตัวเลข แต่ว่าอันนี้เฮาเว้าให้ฟังซื่อๆแต่ว่าเจ๊
จังมาใหม่
เออ
ตังคิดว่าหลวงตาฝันนี่มันสิเป็นไอ้ปริศนาก็เป็นตัวเลขแต่พี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะผีสองตนแล้วก็คนหนึ่งคน เนาะหลวงตาเนาะ
มันหลง
เฝ้ากลับไป
เพิ่นนำหาหลวงอันหลวงอันมันนำหาตาสุกตาสุกนี่อยู่ประมาณแปดสิบห้าบ่ค่ะ
แปดนาพ่อไม่ข่วง
แปดอ่ะแปดยังหลวงตา
แปดสิบห้าเนี่ยพ่อ
แปดสิบห้ากับผู้ตายอีกผู้หนึ่งเป็นศูนย์ แปดศูนย์ห้าห้าแปดศูนย์
เนี่ยพูดตีกัน
เดิน
มันไม่ยาก
เจ๊ตังตีไฮเดอร์อันนี้แล้วหลวงตาว่าได้ตี
แต่ว่าถือแค่ซุ่มตีตีง่ายเกินอย่าตอมนี่ก็เดี๋ยว
อย่าเฝ้าว่าไฮเดอร์พี่น้องเพราะว่าหลวงตาเพิ่นบ่ได้ตีนะคือหลวงตาตีอยู่ค่ะ
บ่บ่ได้ตีแต่ว่า
นอนเลยตี
เพิ่นบ่ตี
มาเก้าอยู่เพราะว่าผู้เฒ่ามันเป็นเก้า
แต่ว่าบัดนี้มันสิเป็นหลวงตานะเพิ่นตีคือตัวเดียวคือเลขเก้า
แน่ เป็นเก่า
เฮ็ดตอนนั้นจ้ะ
เพิ่นตีตัวเดียว
จับใส่เลขนกกาห้องบอกว่าดีบอกเก้าเจ็ด
ก็สิมีส่วนเจ็ดเก้า
บ่แม่นอันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไหมที่ว่ากาห้องอันนี้ความ
กาออกมันเจ็ดเก้ามันเก้าเจ็ด
แม่น
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเลยบ่หลวงตา
เอ้ยเจ็ดเก้าอยู่ในหูเห็นนางมัน
อ่ะ
ห้องอยู่นี่
เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเพราะว่า
เพิ่นบอกหลายเทื่อเลยวันกามาบอก
เขาก็บอกไง
บอกหาก็หาก็งวดผ่านมาก็งวด
งวดผ่านมาเนี่ย
ครับ
นี่กีบก็ห้องก้าก้าเนี่ย
เอาแตะกอนห้องกาบัดนี้มาห้องเจ็ดเก้าบ่ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหวนฟังฟังย่าพ่อว่ากาห้องว่า สิมาตัวคือบักหย่อยได้ก็บอก วันอาจารย์วันนกห้อง งวดแรกก็
มันออกขึ้นนี่เสด็จเด้อจี
บัดออกจังโอ้ยก็กาห้องอยู่บอกกันอยู่ว่า
ฟังชัดเลยบ่หลวงตา
โอ้ยชัดแท้
ชัดเนี่ย มันบ่ได้ห้องเทื่อเดียวเนาะก็ฟังหลายเทื่อเนาะฟังฟัง แต่มือบ้านเนี่ยหด ต้นดอกไม้ก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าก็เลยไปบอกผู้ที่สามผู้ที่สามว่ากาห้องนี้เจ็ดเก้า
เออเออจี
คือสิโตเก่าเลยเพิ่นว่าไปบอกเพิ่น
สามแปดห้าศูนย์
โอนฝันบนตีไว้เพราะหยังหนอกผู้ตีเนี่ย
ผู้ตีตีไว้
ตีจีได้ถือ
ผู้ตีตีไว้พี่น้องแต่ว่าคือเลข
ถ้าหลวงตาตีความฝันที่เป็นตัวเด่นหลวงตา
มาเก้า
ครับเก้าตัวเดียว
แต่เพิ่นยืนเก้าเนาะเดี๋ยวสิวงกลมเก้าไว้ซะก่อนเด้อพี่น้อง
เออ มาเก้า
เอาเป็นวิ่งเก้าไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละ โอ้เมื่อนี่บ่นี่
มัน มันตรงกับเลขสูตรอยู่ครับ
เมื่อแล้วค่ะนะคุณเขาเมื่อป้าแล้วคุณ
มันตรงกับเลขสูตรวะหลวงตา
น้องกับซิเมื่อตัวค่ะหลวงตา
โอ้ย
จำพากันจำทางได้อยู่
ป้าเอาเมื่อเข้าเจ้าหิวข้าวแล้วเด็กน้อย วัยรุ่นหิวข้าว
แม่นว่า
ให้รุ่นครับ
บ่ทันได้กินข้าวสวยพี่น้อง
กลับกลับคือหยังว่านี่ บ้านแกงเฮาบ่มีบ่
บ่เข้าเจ้าซิเมื่อกินเฮือนค่ะ
โอ้ทางไหนเฮือน
ก็เจ๊ตังแล้วอยู่นำกัน
ที่ว่าแม่นแถวบุรีรัมย์พุ่นเว้ย
บ่แม่นเฮือนเจ๊ตังดอกเฮือนเข้าเจ้าแล้วเข้าเจ้ามา
หิว
มันยึด
<laughs> เข้าเจ้ามาดู
โอ้ หลังเทิง หลัง
บ่แล้วเฮือนใหญ่หั่นล่ะอยู่นำกัน
เอ อนึกว่าหลัง
ค่ะ
กระทุ่งไปหน้าวะ
โอ้ไปนะกำลังสิไปอันนั้นหญ้าอยู่
เออ
เห็นพากันอยาก
โอ้เพราะว่าร่วมพ้นกันญี่ปุ่นนี่อยู่เดี๋ยวนี้
อยู่เฮือนเจตัง
เด็กน้อยเขาอยากไปใส่เบ็ดจ้ะเขาสิ